พี่น้องคนที่อยู่เป็นนะนายอนุทินหลังจากมีกระแสสังคมเรื่องไม่โอเคกับการจะเปิดด่าน และทหารก็ไม่โอเคจะเปิดด่าน และทหารผู้สูญเสียตลอดจนประชาชนที่เขารังเกียจเขมรเนี่ยเขาไม่ยินยอมให้เปิดด่าน ไอ้ว่าที่นายกนี่ก็พลิกลิ้นครับว่าต้องมีกรอบอย่างงุ้นอย่างนี้ต้องพิจารณาหลายฝ่ายแต่ทีแรกก็ทำท่าจะเปิดนะครับทำท่าจะเปิดนี่ก็พลิกลิ้นนะครับแล้วก็การจัดครม.นี่ครับ เป็นการจัดครม.ระยะ4 เดือนนะครับโดยเอานักธุรกิจเข้ามาทำอันนั้นก็ว่ากันไปแต่คราวนี้สุดท้ายเลยครับพรรคภูมิใจก็อดไม่ได้ เพราะว่าพรรคเนี่ยมันขับเคลื่อนโดยบ้านใหญ่ครับก็เอาพวกบ้านใหญ่มาเป็นรัฐมนตรีความรู้ความสามารถไม่ต้องไปพูดถึงประสบการณ์มีมากน้อยแค่ไหนไม่ต้องไปพูดถึงเป็นการแบ่งเค้กที่ลงตัวก็คือบ้านใหญ่เอาไปเท่านี้ส่วนไอ้พวกสสที่เป็นสสอ่ะไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเป็นแค่สสต่อให้มึงเก่งยังไงพวกมึงไม่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีและแม่งเป็นอย่างนี้เกือบทุกพรรคตั้งแต่เพื่อไทยมายันภูมิใจไทยก็บ้านใหญ่คนที่ได้ประโยชน์คือบ้านใหญ่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์หรอกครับเชื่อน้องพี่น้องทั้งหลาย